สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะคะ มื้อนี้นะคะ เฮากะสิมาเฮ็ดเหมือนเป็นยาเนาะนะคะ ที่จะมาทางัวน้อยนะคะ ที่มันออกตุ่มเนาะนะคะ ลูกอ๊อดเองกะเห็นเพิ่นเฮ็ดหลายๆนะคะ ในยูทูบนะคะ แล้วกะเพิ่นแชร์มาในเฟซบุ๊กนะคะ ก็เลยจับใจความได้ประมาณหนึ่ง แล้วกะเลยลองมาเฮ็ดนะคะ เพิ่นบอกว่าให้เอาปลวกที่ว่ามันอยู่เทิงกกไม้นะคะ ซึ่งลูกอ๊อดเองก็มีปลวกอยู่ฮังหนึ่งนะคะ มันอยู่กกบักม่วง ก็อยู่เลาะเถียงนี่ล่ะค่ะ ก็เลยมีความคิดว่าสิเอามาลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ เพื่อความสำบายใจเนาะนะคะ มันอาจจะถูกต้องหรือบ่ถูกต้องนะคะ ก็แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณาด้วยตัวของพี่น้องเองนะคะ แล้วก็ที่ลูกอ๊อดเฮ็ดขึ้นนี่ก็คือเพื่อความสบายใจของเจ้าของนะคะ คิดว่าเฮ็ดให้มันเบิดละนะคะ จั่งสิว่ามันดีเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นปลวกนะคะ ที่เฮาเอาไม้นะคะ แงะออกมาจากกกบักม่วงเนาะนะคะ มันก็บ่ได้เอาออกมาเบิดนะคะ พี่น้องก็แงะเอาเป็นบางส่วนเนาะนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เฮาก็นำมานะคะ มาเคาะปลวกออกแหน่จักหน่อยเนาะนะคะ ปลวกมันก็สิมีบ่หลายนะคะพี่น้อง ก็เบิ่งตามที่เขาเจ้าเฮ็ดในยูทูบนั่นแหละนะคะ ก็เฮ็ดตามเขานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เฮาก็ดังไฟนะคะ ดังไฟแล้วนะคะ เฮาก็เอาปลวกนี่นะคะ ฮังปลวกที่เฮานำมานี่นะคะ ไปเผาไฟนะคะพี่น้อง เพิ่นบอกว่าให้ไปเผาไฟให้มันเหมือนจะไหม้นะคะพี่น้องนะคะ ก็เฮ็ดเบิ่งนะคะ โดยที่ใช้สังกะสีเก่านะคะ ค้างแบบแนวจั่งซี้เลยนะคะ เฮ็ดตามสะดวกของพี่น้องนะคะ ไปประยุกต์เอานะคะ ปรับเอานะคะ เฮาก็สิเผาให้ขี้ปลวกนะคะ มันไหม้เนาะนะคะ ก็สิเปลี่ยนเป็นจากสีน้ำตาลเข้มก็สิเป็นสีดำนะคะ เดี๋ยวเฮาก็รอไปจักคราวหนึ่งนะคะ เฮาก็พลิกให้มันแบบบ่ได้ไหม้แฮงนะคะ ก็กะเอานะคะพี่น้อง เฮาก็เบิ่งไปเรื่อยๆเนาะนะคะ อย่าสิให้มันไหม้ถึงกับแบบว่ามันสิบ่ได้ผลนะคะ อันนี้ก็เบิ่งแล้วก็มาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่ง นี่ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาก็สิเอาคีบออกนะคะ ไว้ให้มันเย็นก่อนจักคราวหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ถือว่าได้นะคะ สีมันจะออกดำๆแล้วนะคะ แต่ก็สิบ่ดำแฮงนะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็สิเอาไว้พักไว้ก่อนนะคะพี่น้อง หลังจากที่มันเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสิมาต้มข้าว ต้มเอาน้ำข้าวเนาะนะคะ กะพี่น้องสิเฮ็ดหลายเฮ็ดน้อยนะคะ กะกะปริมาณเบิ่งเอานะคะ แต่ลูกอ๊อดเฮ็ดนี่ก็คือแบบเฮ็ดพอได้ทา พอได้ทาไปมื้อสองมื้อก่อนนะคะ แล้วก็เป็นการทดลองนำนะคะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดเนาะนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำต้มข้าวนะคะ ที่ลูกอ๊อดนะคะได้ต้มขึ้นมาเนาะนะคะ ก็บ่ฮู้ว่าผิดหรือถูกนะคะ พี่น้องก็คอมเมนต์พูดคุยสอบถามกันได้นะคะ อันนี้ก็เฮ็ดตามที่เพิ่นบอกเนาะนะคะ แล้วก็เอามาประยุกต์ เอามาปรับใช้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็สิมาตำนะคะ ฮังปวกที่ว่าเราเอามาแล้วก็เอามาเผาเนาะนะคะ เราก็ตำนะคะพี่น้อง ตำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าละเอียดเป็นผง เป็นชิ้นนะคะ เราก็สิตำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเนาะ ก็ค่อยๆตำไปนะคะพี่น้อง ค่อยๆบดไปนะคะ จนกว่าจะเป็นผงละเอียดพู้นล่ะ จนกว่ามันสิมุ่นพู้นล่ะนะคะ เราก็ตำไปเรื่อยๆเนาะนะคะ ก็คือตัวนี้มันเป็นเหมือนยา คือมันเป็นการรักษาของคนสมัยก่อนนะคะ ที่งัวควายเป็นโรคเนาะนะคะ อันนี้เพิ่น เท่าที่เพิ่นอธิบายมาเนาะ ลูกอ๊อดก็จำแล้วก็ฟังเอานะคะ แล้วก็เลยว่ามาลองเฮ็ดกับงัวเจ้าของเบิ่งนะคะ ว่าสิเป็นจั่งใดนะคะ เป็นการรักษาลัมปีสกินนะคะ อีกทางหนึ่งนะคะ แต่ว่าลูกอ๊อดที่แน่ๆก็คือว่าถ้าเราเฮ็ดแล้วเราสำบายใจ เราก็เฮ็ดไปนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันบ่มีวัคซีนเนาะ มันบ่มียารักษานะคะ ทุกมื้อนี้ก็รักษาไปตามอาการนะคะ ไข้เราก็กินยานะคะ แล้วก็ดูแลโดยแพทย์นะคะ โดยหมอนะคะ ที่เพิ่นมาเบิ่งให้ประจำนะคะ ก็มีนะคะ เราก็เบิ่งไป เราก็ดูแลไปเนาะนะคะ วิตามินหรืออิหยังที่เราให้กินที่มันเป็นประโยชน์ เราก็ยังให้กินอยู่คือเก่านะคะ อันนี้เป็นการทา การใช้ภายนอกนะคะ ทาตุ่มทาหยังมันจั่งซี้นะคะ เพิ่นบอกว่ามันยุบมันหยังซี้นะคะพี่น้อง ก็เลยมาเฮ็ดลองเบิ่งนะคะ มันมุ่นแล้วแม่นบ่คะ หลังจากนั้นเราก็สิมาผสมใส่กับน้ำต้มข้าวนะคะ น้ำหุงข้าวบ้านเรานี่นะคะ อันนี้เฮาก็เอาใส่แล้วนะคะ เฮาก็คน คน ใส่มือคนนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็กรองใส่ผ้าเขียวแบบนี้จั่งซี้นะคะ ใส่ผ้าแยงนะคะ เฮาก็กรองเอาแต่น้ำมันนะคะพี่น้อง อันนี้เฮาก็สิกรองเอาแต่น้ำมันเนาะ เพราะว่าเฮาก็สิเอาไปทานะคะ เอาไปเช็ดให้งัวนะคะ หลังจากที่ได้แล้วนะคะ เฮาก็สิเอาไปเช็ดให้งัวน้อยนะคะ ที่มันเป็นอยู่นะคะ เฮาก็ค่อยๆ เช็ดไปนะคะ แต่ว่าของงัวของลูกอ๊อดเองนะ มันก็สิบ่ค่อยให้เช็ดปานใดเนาะ เนื่องจากมันบ่สำบายนำ แล้วก็มันบ่เป็นตาอยู่นำเนาะนะคะ แต่ก็พยายามเฮ็ดเต็มที่นะคะพี่น้อง ก็จักสิได้ส่ำใดนะคะ ถ้าพี่น้องคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ